บางคนก็บอกว่าทำไมกูต้องไปกราบหลวงปู่ศิลาว่างั้น ก็หลวงปู่ศิลาท่านเป็นพระผู้เฒ่ากูก็ต้องกราบเลยให้กูไปตบท่านหรือไง จริงไหม มึงเห็นผู้แก่ผู้มีอายุกว่ามึงไม่ยกมือไหว้เหรอ ฮะ จริงไหม หลวงปู่ศิลา ท่านอายุมากกว่ากูกูก็ต้องกราบเนี่ยในพระธรรมวินัยมันก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เลยส่วนจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของท่านจริงไหมล่ะ ไหนบอกว่านับถือพระธรรมวินัยล่ะ อ่าจริงไหมท่านผู้มีอายุ ท่านเป็นอาวุโส อ่ะ ท่านเกิดก่อนเราก็ต้องกราบเหมือนหลวงตาเนี่ยก็ต้องขอโอกาสครูบาอาจารย์ ท่านเป็นผู้พี่ผู้บวชก่อนนะ เราก็ต้องกราบตามธรรมตามวินัยผู้เกิดก่อนถือว่าเป็นพี่ นะ นี่ก็คือรักษาขนบธรรมเนียม นะ ไปดูถูกจับช่วมได้หรือพระธรรมวินัยนะ ส่วนท่านจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะเสียหายตรงไหนเราไปกราบหลวงปู่ศิลา ฮะ หลวงปู่ศิลาท่านเป็นพระ คนจะมีบริวารขนาดนั้น นะ มึงจะไปปั้นสุ่มสี่สุ่มห้ามึงไปปั้นขึ้นมันจะปั้นได้ไหมล่ะ ฮะ อย่างลิซ่าอย่างเงี้ยไปจับอะไรก็มีบารมีขนาดนั้นไม่บวชไหมล่ะ มันต้องสะสมบุญบารมีมาทั้งนั้น ไม่ใช่อยากปั้นคนไหนก็จะดังจะเด่นขึ้นนะไม่ใช่อย่างนั้น บุญบารมีของท่านสะสมมานะ ส่วนจะเป็นอย่างการนะง่ายๆที่ไหนล่ะ กูก็เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็น นะ จริงไหมล่ะ ส่วนต่อไปมันเป็นเรื่องของท่าน อ่ะ ไม่ได้อิจฉาท่านเลย อ่ะหลวงปู่ศิลาก็ไม่เห็นว่าท่านไปด่าใครเนี่ย อ่ะ เพียงแต่ท่าน มาทักกูว่ากูอยากเป็นพระพุทธเจ้ากูก็ยังว่านั่นแน่นั่นแน่ กูก็ว่าแค่นั้น บัวก็พูดถูกแล้วกูก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ จริงไหมล่ะ ส่วนท่านจะทำอะไรอ่ะมันเรื่องของท่านแต่บุญบารมีของท่านเนี่ย กูอายุหกสิบเอ็ดปีกูก็เพิ่งเคยได้พบประสบเจอนี่แหละ ไปที่ไหนเนี่ยโอ้โห คลื่นมหาชน ฮะ เหมือนไมเคิลแจ็คสันอย่างนี้อัศจรรย์มาก ไปที่ไหนเนี่ยคนจ้างไปดูจนเหยียบกันตายนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับศีลกับธรรมหรอกขึ้นอยู่กับบุญบารมีวาสนานิสัย คนจะมีจะจนจะรวยมีบริวารมาก ล้วนเป็นกรรมล้วนเป็นบารมีที่สะสมกันมา อยากได้เหมือนท่านไม่ได้ได้หรอก และกูก็ไม่อยากได้แบบนั้นกูขี้เกียจไป แต่ท่านก็ต้องรับกรรมของท่านต้องไปนั่งให้คนมากราบทั้งวันทั้งคืนมึงเห็นไหม ผู้เฒ่าไม่ได้พักเลยนะหลวงปู่ศิลาเนี่ย เห็นแล้วโอ้เดี๋ยวก็หอบขึ้นรถเดี๋ยวก็หอบลงรถ นั่งอยู่วัดก็คนหลั่งไหลเข้าไปกราบไปขอโน่นขอนี่ ขอเงินท่านก็ให้ไม่เห็นว่าท่านไปด่าใครเอาไม้ตีไล่แทงใคร นะ จริงไหม ส่วนกรรมน่ะมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคล นะ เราไม่รู้หรอกนะ หลวงตาสมควรกราบหลวงตาก็จะกราบกราบหลวงปู่ศิลา กราบต้นโพหลวงตาก็กราบกราบต้นแดงต้นมายุงกูก็กราบหมดแหละ เมื่อก่อนกูไม่ได้มีพระพุทธรูปกูก็กราบต้นไม้นี่แหละแทนพระพุทธเจ้า กูไปอยู่ในถ้ำไม่มีพระพุทธรูปกูก็กราบระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ น้อมนำถึงคุณพระรัตนตรัยนี่แหละนะ เห็นไหม อย่า อย่าเอาปัญญาแห่งตนไปตัดสินนะ เออพลาดถ้ามาแล้วไม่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  ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มอ่ะเราไม่รู้หรอก นะ ท่านก็ต้องมีดีของท่านแหละหลวงปู่ศิลา จริงไหม งั้นคนจะไป ขนาดนั้นหรือหลวงตาก็มองไม่เคยเห็น ปัฏฐิโท วะ อ่ะ อ่ะบอกเคยพบเคยเห็นแบบนี้คนจังไรไป นะ ลังไหลไป ฮะ
ขนาดอยู่คำชะโนดยัง
ไหว้พญานาคเนี่ยเงียบเหงาเลยคำชะโนดเนี่ยเพราะมหาหลวงปู่ศิลาเบิด เออ เหลือแต่แม่ข้านั่งเฝ้าลาดนวลทอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะบุญบารมีของคนมันต่างกันสะสมมาต่างกัน นะ เพราะฉะนั้น นะ อย่าอย่าประมาทเด้อลูกหลานเลยเพื่อนพี่น้องเลย นะรีบสะสมคุณงามความดีนะ เออ อ้าว แค่นี้ก่อนรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกปติทิตังปฏิตังตุมหังกิปปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรรัสโสยถามณีโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภววันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวาลนาสีริสานิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ